อันนี้คือชาชมพู่ลงรูปไว้นะทุกคน บอกไว้ว่า โอโอไม่เป็นไรมาแล้วนะ หนูช่วยปลอบพี่แล้วพี่ก็ช่วยปลอบหนูด้วย ก็ขำๆกันไปนะทุกคน แล้วเมื่อวานตอนเช้าคุณเขามีทำงานนะทุกคน เป็นรายการใหม่ของช้างนะ กับแคมเปญที่ว่านัดเพื่อนซี้กระชับมิตร คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะทุกคนพรีเซนเตอร์ของพวกเราเป็นพิธีกรนะ แล้วก็เป็นพิธีกรร่วมกับพ่อป๋อง แล้วก็แจ็คเล็กด้วย รายการนี้จะ on ที่ช่องนิกกี้นะ เทปแรก on วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้แล้วนะทุกคน เห็นบอกว่าถ้าใครเส้นตื้นนะ ต้องขำจนท้องแตกตายแน่เลย ยังไงก็รอติดตามด้วยนะทุกคน แล้วพอเลิกกองแล้วนะทุกคน คุณเขามีทำงานต่อเลย คุณเขาไปถ่ายรายการ6ฉากครับจานนะทุกคน แล้ววันนี้คือคุณเขาเป็นวันพีชนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูความป่วนที่กองกันนะ
เป็นใครน้อง น้องเป็นใครอ่ะ
ผมเป็น คู่แข่งซันจิ
ชื่ออะไร
อ๋อผม อาซูจิ
ฮะผมคู่แข่งรูฟี่
อะไรอ่ะ
รูยี่
แล้วอยากเป็นอะไรนี่
ราชาชูรส
ราชาโจรสลัด
แล้วก่อนนอนก็มีดูทีวีด้วย ยังไงฝากทุกคนดูคลิปนี้อีกทีนึงนะ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย